สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอวิศรุตวันนี้กระผมจะมาพยากรณ์ ดวง ชะตาของพรรคการเมืองอยู่พรรคหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งจะเปิดตัว เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนั้นตรงกับวันขึ้น ห้าค่ำ เดือนเก้าปีมะโรง วันนั้นก็เป็นวันที่ กระผมดูดาว จรเพียงไม่ต้องหลายดวงนะครับผมจับดาวแค่สองหรือสามดวง ที่จรอยู่ในวันนั้นนะครับ วันนั้นดาวศุกร์จรที่ราศีสิงห์ ดาวเสาร์ ดาวฮบฮาริ จรอยู่ที่ราศีกุม ดาวสองดวงวันนั้นทำมุมเล็งกันอยู่นะครับ คู่นี้เป็นคู่อุปสรรคศัตรู คู่ขัดขวางแห่งความเจริญ ดาวศุกร์เป็นเจ็ดแก่เสาร์ โทษทุกข์ทายเสาร์ ศุกร์เป็นเจ็ดว่าร้อนนิรันดร์ เรียกว่าคู่นี้เท่าเล็งกันเรียกว่าทำอะไรมักจะหวานอมกลมกลืน ทำอะไรเรียกว่าจะหาความ สำเร็จได้ยากต้องมีผู้ขัดขวาง ต้องมีผู้แย้ง ต้องมีผู้ คอยมาขัดแข้งขัดขวาขัดขาอยู่นั่นเองครับ ก็อันตรายครับสำหรับวันที่เปิดตัววันนั้นนะครับ แล้วผมดูดาวสิงห์ราศีสิงห์นะครับ ตนุรักษ์คือดาวอาทิตย์จรไปอยู่ที่ราศีกุม เป็นวินาศแก่ลัคน์ ดาวอาทิตย์นี่ธาตุไฟนะครับแต่จรไปอยู่ที่ราศีกรกฎ เป็นมหาจักร มหาจักรแปลว่าเหนื่อยนะครับทำอะไรมักจะเหนื่อยปรากฏว่า ธาตุไฟไปอยู่ในธาตุน้ำวันนั้นอาทิตย์ตกน้ำ ไฟดับสนิทเลยนะครับ และมีดาวพุธครับดาวพุธนี่เป็นมหาลาภมหาลาภมาจรมาเป็นวินาศอีกด้วย ก็แสดงว่า ดาวพุธดาวแห่งการเจรจา พักอีกด้วยครับ ดาวพักก็ว่า ก็ไม่มีกำลังไม่มีกำลังที่จะไปพูดไปเจรจา หาความสำเร็จได้ยากเรียกว่าคู่วิชาการก็จริงแต่อยู่ในภพวินาศ พูดไปก็ไม่มีคนที่จะให้ความสนใจ จะถูกหักหลังถูกนินทาถูกตาม ขยี้ซ้ำทำให้เกิดปัญหาในการเจรจาหรือการนำเสนอสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น พยากรณ์ได้ว่า วันนั้นที่เปิดตัวพรรค ผมทายได้เลยว่าจะหาความสำเร็จ หรือว่าจะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า ก็จะยากยิ่งขึ้นครับผมไม่ได้จับลักนะครับผมจับแค่ดาวศุกร์ จรวันนั้นไปทำหน้าที่อะไร เป็นเพียงแค่ดาวพยากรณ์และเป็นการคาดการณ์ของดาว ไม่ได้ลงลึกรายละเอียด ไม่ได้พยากรณ์ถึงขนาดว่าจะดีหรือไม่ดีในวันต่อไปเราทายเพียงแค่ดาวจรวันนั้นนะครับ